การเดินทางนะครับ เราใช้ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าหัวหินนะครับ พอเราวิ่งตรงมาจนถึงสี่แยกชะอำนะครับ ให้เราตรงไปเรื่อยๆ มาเจอกับปั๊มปตท. จากนั้นเราจะเจอกับเซเว่นนะครับ ให้ชะลอรถนะครับ ชิดซ้ายไว้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าขวามือจะเป็นไฟนาวเอาท์เลทซ้ายมือจะเป็นโรงแรมเชอราตันนะครับ ให้เราชิดซ้ายชะลอรถมาเรื่อยๆ พอเราชะลอรถขับมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอป้ายบ้านแสนครามอยู่หน้าปากซอยนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา วิ่งตรงมาบ้านแสนครามจะอยู่ขวามือครับผม
Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded.